ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ อยู่กับผมบุญส่งไมโครนะครับแล้วก็สวัสดีไปทาง FC ทุกท่านด้วย ครับวันนี้อยู่กับผมบุญส่งไมโครครับเดี๋ยวนี้ผมจะพามาดูหน้างานสต็อกดินครับ นี่ครับสต็อกดิน ก็สต็อกเอารถดินรถพ่วงมาสต็อกแล้วก็ ตักถ่ายใส่ รถเดี่ยวฮะรถเดี่ยวแล้วก็ รถ18ล้อไปลงนะฮะเพราะว่า ก็คือว่าจะพูดไงดี <laughs> คือเป็นเหตุผลบางประการนะคือว่าหน้างานเข้าไม่ได้พูดง่ายๆหน้างานแคบเข้าไม่ได้นะฮะต้องใช้10ล้อเดี่ยวเข้านะฮะ ก็เลยว่า ตัดใจมาตักสต็อกไว้นี่นะฮะ มาอยู่กับการของงานเสียวิทยานะครับ ส่วนเจ้าดูซานนี่ก็ ไม่มีคนขับครับคนขับลาออกไปยังไม่มีคนขับ นะฮะพี่ๆคันใดสนใจอยากจะขับแมคโคร ก็ติดต่อประสานงานมาได้ครับ ก็ยังรับคนขับอยู่นะครับนี่ฮะคันส้มนี่ พี่ๆมีพี่ๆเพื่อนน้องๆว่างงานอยู่อยากขับแมคโครก็ติดต่อมาได้ครับ รถพ่วงแรกมาแล้วครับ พ่วงมาแล้ว ก็มาอยู่กับมุงกีลูกใหม่ครับ ลูกใหม่ใช้อะไรประเดิม <laughs> นี่ฮะลูกนี้ก็คือว่าตัดตรงนะครับที่ผมเคยพูดไว้เนาะเนี่ยตัดตรง ก็คือเปลี่ยนเมื่อคืนครับเมื่อคืนก็ไปยกมาหมาดๆเมื่อคืนก็ไปเอามาจากอู่ช่างบอยไปนะ ไปเอาบุ้งกีมา ใช้ลอกยกขึ้นมาเมื่อคืน เพราะว่าบุ้งกีฉะเชิงเทราก็ไม่สามารถแค่กระบะ10ล้อได้แล้วก็ไม่สามารถลงกระบะ10ล้อได้นะครับ หมดมาแล้ว นี่ครับ ตัวแม่ดำแล้วครับ <coughs> แล้วแต่นะครับบางคนก็ดำลูกก่อนบางคนก็ดำแม่ก่อนแล้วแต่ครับเอาที่สะดวก <laughs> ไม่ว่ากัน นี่ฮะ ก็คือเดี๋ยวจะตัก ขึ้นกองไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอารถมาถ่ายอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้งานสบายๆครับงานกองสต็อก ไม่มีอะไรมากไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากมาย นี่ครับมาแล้วครับ ตัวแม่ แต่เราถนัดถนัดมันครับอย่างที่บอกครับบางคนก็ถนัด ดำลูกก่อนบางคนก็ถนัดดำแม่ก่อนเอาเนี่ยตัวแม่เราจะถอยเข้ามาแล้วครับ เป็นไรเป็นรถ360นะครับมาส่งดิน นะฮะ ดินนี่ก็ตามเคยครับดินมาจากอยุธยานะฮะ อยุธยา ตอนนี้บ่อดินที่เปิดได้ อย่างถูกต้องตามกฎหมายก็คือว่าอยู่ในเขตแถวอยุธยานะครับอยุธยา นี่มาแล้วครับ มาแล้วครับ306มาแล้ว นี่ครับ ตรงนู้นเข้าไปได้ครับนี่ครับ มาแล้วฮะนู่นครับรถเดี่ยวมาแล้วครับทีแรกจะเข้ามุมนี้ครับจมครับ <laughs> เป็นร่อง เดี๋ยวจะเข้าลานด้านนี้ครับ ย้อนแสงนะครับพี่ๆเพื่อนมองไม่เห็นเลย <laughs> ย้อนแสงหน่อย ช่วงเช้าครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ แบบนี้ ก็จะเข้ากระบะไม่ได้นะครับเนี่ยครับผมว่าวางแผนเรื่องตักบุ้งกีมาพอสมควรแล้ว ตอนนี้ก็ได้ เป็นความจริงสักที นี่ครับพี่ๆเพื่อนนี่นะฮะข้อดีของเขาคือเราแคะกระบะได้ครับพี่ๆเพื่อนนี่ครับ นี่ฮะแคะได้เลยครับเซาะข้างเสาได้เลยครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมต้องการนะครับ <laughs> ที่เอาลูกนี้ไปตัด นี่ครับเพื่อสิ่งนี้ครับ นี่ฮะเพราะว่าถ้าเกิดกี่ฟันมันก็จะช้าเราด้วยครับเพราะรถเรารุ่นเก่าเนาะรถเรามันช้าถ้าเกิดยิ่งจะใช้กี่ฟันก็ยิ่งจะช้าไปใหญ่ นะฮะก็คือเราพยายามทำให้รถมันทำงานเร็วขึ้นประสิทธิภาพมากขึ้น ให้เทียบอาจจะเทียบเท่ากับรถรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่เท่าหรอกครับแต่ว่า อยากให้มันห่างกันเยอะเกินไปนะฮะคนจ้างเขาก็ไม่อยากจ้างเรานะฮะ อย่างเสียวิทยาเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าผมรถผมช้ามากเขาก็คงไม่จ้างนะครับ ก็หลายเดือนครับที่ออกจากเสียวิทยาไปไม่ได้ทำงาน 5-6 เดือนนะครับเนี่ยย้อนกลับมาทำใหม่ ทำงานเสียวิทยานะฮะ ก็เสียวิทยาก็รับถมดินครับรับงานทั่วไปครับรับทุกงานครับ พี่เพื่อนท่านใดจะถมลงถมดินก็ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาหาผมเลย นะฮะเบอร์โทรก็มีอยู่ที่หน้า YouTube อยู่แล้วเนาะหรือท่านใดจะนั่นก็ เบอร์โทรก็083นะฮะ475 1044นะครับจะงานแมคโครงาน10ล้องานอะไรก็ รับครับมารับในงานช่วงชานเมืองได้ครับ ปทุมธานีอยุธยานะฮะกรุงเทพมหานครนนทบุรีเนี่ยครับ 4-5 จังหวัดแล้วก็อยู่ในชานเมืองนี่แหละครับงานหลักๆ เนี่ย เหลือตัวลูกครับยังเหลือตัวลูกอยู่ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปเสียบลูกถอยหลังมา รถมาส่งก็จะเป็น360ครับนี่ครับอันนี้พี่ๆเพื่อนบางท่านถ้าเกิดอยู่ในเขตจังหวัดนนทบุรีก็จะรู้นะเป็นรถของใคร <laughs> เดี๋ยวผมตักอันนี้ก่อนเดี๋ยวผมตะวันต่อลูกเดี๋ยวผมไปตักให้รถดีก่อน ตักเดียวก่อน ตักใส่ล็อกกี้ครับมีล็อกกี้กับเดก้าครับเนี่ยไม่เห็นไหมเดก้าคันนู้นนะข้ามดูซานนั่นผู้หญิงขับนะครับ10 ล้อ <laughs> สุดยอดเลยนะฮะอาชีพเดี๋ยวนี้อาชีพ หลายๆอาชีพเนาะอาชีพเครื่องจักรหนักไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายอย่างเดียวครับผู้หญิงก็เยอะครับตรงวันนี้รถเมล์ก็เห็นเขาก็รถผู้หญิงขับเยอะนะฮะผู้หญิงขับเยอะ นี่ฮะเดี๋ยวใส่ไป3ตักละ เดี๋ยวผมจะลองนับดูว่าประมาณกี่ตัก3แล้วตักที่4นะฮะ ก็คือมันก็ติดนะครับแต่มันไม่ติดเท่ากับฉะเชิงเทรานะฉะเชิงเทราติดเหลือเกิน <laughs> ติดจนอารมณ์เสียครับดินอันนี้ก็เป็นลูกเก่าเนาะที่เคยใช้งานอยู่ นี่ครับเสร็จแล้วครับ14ตักครับพี่เพื่อน ตั้งยอดไปครับ นี่ครับ14ตักตั้งยอดไป นะ เดี๋ยวคันที่2มาครับแดกก้าครับ คันนี้ผู้หญิงขับนะฮะ แน่นอนจริงๆครับ นี่ครับดูลีลาสาวๆขับ10 ล้อครับนี่ครับดูครับนี่การแทงหน้าครับนี่ ใครผู้ชายบางคนก็ยังขับเก่งสู้ผู้หญิงไม่ได้นะ ผมพูดถึงบางคนนะพูดถึงบางคน นี่ครับการถอยครับคือการถอยคนเก่งไม่เก่งนะครับให้ดูจังหวะการถอยนะครับถ้าเขาถอยแบบเนียนๆไม่ขยึกขยักการเลี้ยงล้อหน้า ค่อนข้าง balance เนี่ยแสดงว่าเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญครับถ้าเกิดคนถอยไม่ค่อยเก่งก็ เวลาถอยก็จะขยึกขยักขยึกล้อหน้าจะส่ายไปส่ายมา ซ้ายทีขวาทีนี่คือว่าอาจจะไม่มีความมั่นใจถ้าคนเขามีความมั่นใจเวลาเลี้ยวก็เลี้ยวทีเดียวเลยวืดเลี้ยงมาเลยนะฮะอันนี้คือเชี่ยวชาญนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ไม่มั่นใจครับเปิดประตูครับเป็นไงครับนี่ครับไม่ต้องอายใครครับขับรถ10 ล้อ ใครจะว่าเปิดประตูขับอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่เก่งไม่อะไร คือเก่งไม่เก่งไม่ต้องสนใจครับเพื่อความชัวร์นะฮะ ผมคนหนึ่งแหละถ้าขับ10 ล้อทอยดินหรือว่าดินดำดินอะไรเงี้ยผมเคยขับอยู่ ช่วงก่อนหน้านี้นะผมก็เปิดประตูเหมือนกันเพื่อความชัวร์ แต่ถ้าเราหน้างานมันแข็งโป๊กเลยอ่ะอันนั้นไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้าเกิดมันยังไม่ชัวร์เนี่ยก็ต้องดูอะดูรอยล้อดูอะไรว่าเอ้ยมันยุบมากไหมอะไรไหมจะดันต่อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่ามันเอียงมากๆปุ๊บเวลาดำเนี่ยมันจะ เกิดปัญหาอาจจะล้มได้ที่เขาฟั่มกันมาเยอะก็เพราะความมั่นใจเนี่ยแหละครับ มาดู พูดคุยกันเนาะพี่ๆเพื่อน วันนี้กินหมูครับอยู่ร้านสต็อกครับ ถูกใจมากเลยครับตรงกี่ที่ตัดมานี่ ถูกยอมรับว่าถูกใจมากครับ นี่ครับ ต่อไปลูกนี้ก็จะเป็นลูกนี้จะเป็นลูกพระเอกเลยครับก็คือว่าจะใช้งานตักขึ้นดัมดับดินท้ายดัม clearing ป่าอะไรเงี้ยใช้ลูกนี้ตลอดครับมุ้งกี่ฟันจะไม่ได้ใช้นะฮะเพราะว่าไม่มีแล้วนะฮะมุ้งกี่ฟันผมไม่มีแล้วเพราะว่า เสียไพลินนั่นได้ขอยืมไปใช้อยู่ที่จังหวัด101นะฮะส่งไปที่101นะฮะค่าส่งเสียไพลินออกเองนะครับ 4,000 ครับโอ้โหค่าส่งค่อนข้างแพงครับแต่มันก็ไกลอะเนาะถ้าเปรียบเทียบกับเราวิ่งไปส่งผมว่าน้ำมันเยอะกว่า <laughs> เสียเวลาด้วยนะฮะ ครับ นี่ก็ตัวลูกครับตัวลูกกำลังตั้งลำถอยครับ อ้าวเต็มแล้วครับไปแล้วครับสาวๆครับคันนี้แดกก้าสาวๆครับไปแล้วครับ โอเคโอเคโอเคครับสาวๆครับ ยิ้มครับยิ้มแป้นเลย นี่นะฮะ เป็นเดก้าน่าจะเป็น320แม็กโรดครับ เนี่ย แม็กโรด เนี่ยน่าจะเป็น320ครับเพราะมีลำโพงลากลูกนะฮะ ยิ้มแป้นเลย เนี่ย นี่หน้าที่ผมก็รับตัวลูกครับ ตักนี้นะครับทั้งวันรับดินด้วยแล้วก็ตักออกด้วยนะฮะอยู่ลานสต็อก พอดีว่างงานจากสาย5ก็เสียวิทยาโทรหาเสียวิทยาเสียบอกมาเลยมาเลยนะฮะ นี่ครับคันนี้ก็จะเป็น ลูกพ่วงแม่ลูกที่ต่อ อู่สอสมบัตินะครับอู่สอสมบัติดำเนินนะฮะ แม่ลูก ก็จะคุยอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดเป็นมังกีฟันแล้วคุยแรงไปเดี๋ยวกระบะเขาก็ทะลุครับพี่เพื่อน นะฮะ แล้วอย่างรถเรามันช้าด้วย ถ้าเกิดเราได้มังกีปาดดีๆสักใบ นะฮะก็จะเร็วขึ้นนะฮะประหยัดเวลาในการทำงานเนาะนะฮะ เพราะว่าเราต้องพูดถึงว่าความทำงานการทำงานให้มันทำงานคืออย่าไปเหลื่อมล้ำกับรถ รุ่นใหม่ๆมากนะฮะรถรุ่นเก่านี่เราต้องพยายามใช้ทั้งฝีมือนะทักษะฝีมือแล้วก็ ความเข้าใจในเรื่องการขับรถเทคนิคต่างๆในการทำงานเนี่ยครับมันช่วยเราได้ครับพี่ๆเพื่อน ใช่ว่ารถรุ่นเก่าแล้วจะทำงานแย่กว่ารถรุ่นใหม่เสมอไปก็ไม่ใช่นะครับมันก็ไม่ใช่ทุกคันนะครับถ้าบางคันที่ทำการ ปรับปรุงโมดิฟายไปทำให้รถใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ก็ต้องปรับปรุงกันไปครับพี่ๆเพื่อน ติดแก๊ปหน้าหน่อย <laughs> ติดแก๊ปหน้าหน่อย ดินมันเป็นดินขี้เถ้าดำๆครับพี่เพื่อนโอ้โหมันติดกระบะดีจริงๆครับ ดำก็ไม่อยากจะลงครับพี่ๆเพื่อน <laughs> โอ้ลำบากนะครับ เราก็ต้องเก็บดินที่ตกๆเนี่ยเก็บออกให้หมดนะครับไม่งั้นมันติดล้อออกไปบนถนนใหญ่นะครับเนี่ยครับการทำงานโอ้โหคิดเยอะครับ ต้องวางแผนเยอะครับ ติดออกบนถนนใหญ่ฝาดขี้แตกอีก อ๋อ เดี๋ยวทางหลวงมาโดนอีกโอ้โห <laughs> โอเคครับพี่ๆเพื่อน ก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะยังไงบุญส่งแมคโครต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้บุญส่งแมคโครด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิป ต่อไปครับ สวัสดีครับผม